สวัสดีครับเพื่อนๆ ใครตามสูตรนี้กันบ้างครับ ได้โชคกันเลยนะครับ ถ้าตามสูตรนี้นะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ หรืองวดก่อนนะครับ ผมบอกว่า สูตรนี้นะครับ เด่นจริงคือเลข7นะครับ แล้วผมก็บอกว่าเลข7จะมาหลักหน่วยนะครับ มันก็มาหลักหน่วยจริงๆนะครับนี่ครับ มาที่หลักหน่วยนะครับ แถมเข้าอีกตัวนะครับ แถมมีตัวแถมมาได้ ก็โชคดีกันไปเลยนะครับ ในงวดนี้ก็ขอให้สูตรนี้มาเดินดีกันต่อไปนะครับผม ในคลิปนี้นะครับ ผมจะเสนอสูตร HI7 ระยะสั้นนะครับ ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่3แล้วนะครับ ซึ่งสูตร HI7 ระยะสั้นนี้มีสถิติถูกทั้งหมด 10 งวดนะครับ โดยจากสถิติของสูตร HI7 ระยะสั้นนี้ เราจะพบว่าเมื่อนำ10 ล่างบวกหน่วยล่างนะครับ ไปบวกกับ 7 แล้วไปบวกต่ออีก3หลักนะครับ คือบวก6บวก5บวก4นะครับ ก็จะได้เลขเด่นล่างนะครับ ถูก 1-2 เลขนะครับ เอาละครับ เรามาดูวิธีคิดกันนะครับ ในงวดที่1นะครับงวดวันที่16 เดือน3ปี59นะครับ10ล่างบวกหน่วยล่างก็จะได้0บวก6นะครับเท่ากับ6นะครับเอา6บวก7นะครับได้3นะครับเอา6บวก6ได้2นะครับเอา6บวก5ได้1นะครับเอา6บวก4ได้0นะครับเลขที่ออกคือ3 2นะครับนี่ครับถูก3ถูก2นะครับ ต่อมางวดที่2นะครับงวดวันที่1เดือน4ปี59นะครับ10ล่างนะครับบวกหน่วยล่างนะครับก็จะได้3บวก2นะครับเท่ากับ5นะครับเอา5บวก7นะครับเท่ากับ2นะครับเอา5บวก6เท่ากับ1นะครับเอา5บวก5เท่ากับ0นะครับเอา5บวก4เท่ากับ9นะครับเลขที่ออกคือ9 2นะครับนะครับเข้าเลข2นะครับ ต่อมางวดที่3นะครับงวดวันที่16เดือน4ปี59นะครับ10ล่างบวกหน่วยล่างนะครับ ก็จะได้9บวก2เท่ากับ11นะครับแต่ว่าเราเอาแต่หลักหน่วยมานะครับ ก็ได้เลข1นะครับเอา1บวก7นะครับได้8เอา1บวก6ได้7นะครับเอา1บวก5ได้6นะครับเอา1บวก4ได้5นะครับเลขที่ออกคือ8 7นะครับเข้าเลข8กับเลข7นะครับ ต่อมางวดที่4นะครับงวดวันที่2เดือน5ปี59นะครับ10ล่างบนหน่วยล่างก็จะได้8บวกกับ7นะครับเท่ากับ5นะครับเอา5บวก7ได้2นะครับเอา5บวก6ได้1นะครับเอา5บวก5ได้0นะครับเอา5บวก4ได้9นะครับเลขที่ออกคือ0 2นะครับนี่ครับเข้า2เข้า0นะครับต่อมางวดที่5นะครับงวดที่16เดือน5ปี59นะครับ10ล่างบนหน่วยล่างก็จะได้0บวก2เท่ากับ2นะครับเอา2บวก7ได้9นะครับเอา2บวก6ได้8นะครับเอา2บวก5ได้7นะครับเอา2บวก4ได้6นะครับเลขที่ออกคือ98นะครับนี่ครับเข้า9เข้า8นะครับต่อมางวดที่6นะครับงวดวันที่1เดือน6ปี59นะครับ10ล่างบนหน่วยล่างครับก็ได้9บวกกับ8ครับได้7นะครับเอา7บวก7ได้4นะครับ7บวก6ได้3นะครับ7บวก5ได้2นะครับ7บวก4ได้1นะครับเลขที่ออกคือ1 4นะครับนะครับเข้า4เข้า1นะครับต่อมางวดที่7นะครับ16เดือน6ปี59นะครับ10ล่างบนหน่วยล่างนะครับ ก็จะได้1บวก4เท่ากับ5นะครับเอา5บวก7นะครับได้2เอา5บวก6ได้1นะครับ5บวก5ได้0นะครับ5บวก4ได้9นะครับเลขที่ออกคือ79นะครับเข้าเลข9นะครับ ต่อมางวดที่8นะครับงวดวันที่1เดือน7ปี59นะครับ 10ล่างบวกหน่วยล่างก็ได้7บวก9นะครับได้เท่ากับ6นะครับเอา6บวก7ได้3นะครับเอา6บวก6ได้2นะครับ6บวก5ได้1นะครับ6บวก4ได้0นะครับเลขที่ออกคือ53นะครับเข้าเลข3นะครับ ต่อมานะครับงวดที่9นะครับงวดวันที่16เดือน7ปี59นะครับ10ล่างบนหน่วยล่างก็จะได้5บวก3เท่ากับ8นะครับเอา8บวก7ได้5นะครับเอา8บวก6ได้4นะครับเอา8บวก5ได้3นะครับเอา8บวก4ได้2นะครับเลขที่ออกคือ55ครับเข้าเลข5นะครับ ต่อมางวดที่แล้วนะครับหรืองวดที่แล้วนะครับถูกแล้วงวดที่แล้วงวดวันที่1เดือน8ปี59นะครับ10ล่างนะครับคือ5นะครับหน่วยล่างก็คือ5นะครับ5บวก5เป็น10นะครับเอาแต่หลักหน่วยมานะครับคือ0 0บวก7ได้7นะครับ0บวก6ได้6นะครับ0บวก5ได้5นะครับ0บวก4ได้4นะครับเลขที่ออกก็คือ57นะครับนี่ครับเข้า7เข้า5เลยครับ ต่อมานะครับงวดปัจจุบันนะครับหรืองวดวันที่16สิงหาคมปี59นะครับ เรามาดูนะครับได้เลขอะไรนะครับ นี่ มาแล้ว นี่ครับ10ล่างนะครับคือเลข5นะครับนี่ครับ10ล่างคือตัวเลขนี้นะครับหน่วยล่างคือตัวนี้นะครับนี่ครับ5กับ7อยู่นี่นะครับ5บวก7เท่ากับ12นะครับเอาแต่หลักหน่วยมาครับคือ2เอา2ไปบวก7ได้9นะครับเอา2บวก6ได้8นะครับเอา2บวก5ได้7นะครับเอา2บวก4ได้6นะครับสรุปก็แล้วงวดวันที่16เดือน8ปี59นะครับได้เด่นล่าง4ตัวดังนี้นะครับ9 8 7 6นะครับ แล้วผมก็มีข้อสังเกตเล็กน้อยจะมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ ข้อสังเกตที่1นะครับ นี่ครับช่องบวก7นะครับ10ล่างบนหน่วยล่างแล้วมาบวก7นะครับนี่ครับ สถิตินะครับมันจะถูลงมานะครับถูลงมาแล้วมันก็จะข้ามไปงวดหนึ่งนะครับคือมันไม่เข้ามันไม่มานะครับต่อมามันก็เดินดีเหมือนเดิมนะครับคือนี่ครับเข้า3เข้า5เข้า7นะครับงวดนี้นะครับถ้าเด่นก็คือเลข9นะครับเหมือนเดิมครับเหมือนงวดที่แล้วครับสูตรเน้นเด่น9ช่องนี้นะครับต่อมาข้อสังเกตที่2นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับจากสถิตินะครับจะเห็นว่าสูตรนี้นะครับ นี่ครับเข้าหน่วยล่างตลอดเลยนะครับนี่ครับเข้าหน่วยล่างตลอดเลยเนี่ยเข้าหน่วยล่างมาตลอดเลยนะครับเนี่ย นะครับดังนั้นไอ้เลข9876นี่นะครับต้องมาที่หน่วยล่างนะครับต้องเข้าที่หน่วยล่างนะครับถ้างวดนี้เน้นจริงๆก็คือเน้น9มาอยู่หลักหน่วยล่างนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ และอย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับกด Subscribe แล้วกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปร่วมติดตามทางช่องทาง Facebook นะครับได้ตามที่อยู่ URL ด้านล่างนี้นะครับตรงคำอธิบายนะครับแล้วเรามาพบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอถัดไป สุดท้ายนี้ผมก็หวังว่าสูตร HI7 ระยะสั้นนี้จะเป็นแนวทางกับเพื่อนๆทุกท่านได้นะครับ และขอให้สูตรนี้มันเดินดีต่อไปนะครับเราจะได้มีสูตรไว้คิดหาคำนวณหาเลขเด่นล่าง2ตัวกันต่อไปนะครับ และขอให้เพื่อนทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับจงโชคดีนะครับสวัสดีครับ